การทำงานของระบบเฟืองท้ายรถยนต์ โดยเริ่มแรกจะมีเพียงสองแขนเพื่อให้ล้อทั้งสองหมุนไปในทางตรง เมื่อรถเลี้ยวโค้งล้อทั้งสองข้างจะหมุนไม่พร้อมกัน โดยล้อด้านในโค้งจะหมุนช้ากว่าล้อที่อยู่ด้านนอกโค้ง แต่เนื่องจากแขนที่เพลาล้อมีเพียงสองแขน จึงทำให้แขนของเฟืองขับหลุดออกจากแขนของเพลาทั้งสองข้าง จึงได้มีการพัฒนาจากระบบเพลาสองแขนเป็นระบบเพลาสี่แขน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของชุดเฟืองท้ายทั้งทางตรง และทางโค้ง